รอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่ 3 ค่ะ Attention please. The coming in Chumphon station, the express train number 84, number 84 from Trang to Krueng Thep Prahiwat, platform number 3. Thank you.
ผมจะเดินทางกลับบ้านกับขบวนนี้แหละครับ เดี๋ยวไปแล้วโชคดี
ครับผม
ไปเจอกันใหม่
ไปไกลเลย
โอ้ไกลเหมือนกันเว้ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมพร ที่นี่สถานีชุม